เอาเราต้องคิดดี
แต่ยัง
สวัสดีค่ะ
กะกะกล้องอันกล้องอันมงกุฎเขาก็อยู่ในพุ่นเด้เออไป
ใครอยู่ได้ลั่งไหม
เออ
ไปเขาปุ้ยฟ้าเหลี่ยม
ได้ลั่งไหมลั่งไงได้แซ่อันนี้พอดี
ไป ไปยัง
ป้าแม่
เออนี่นั่นมันเบิด ทิชชู่หมด
ว้าวค่ะว้าว
นี่ เข้าทางไหนทางนี้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเงี้ยงกล่องเดี๋ยวเปิดเปิดเปิด
อย่าฟ้าวอัน
ก็เอาดอก
บอกเออไปซื้อในงานก็ได้แม่ไป
เออ มันมันได้ปิดรถแล้วมันสั่น
ยังเออไป ไปหาม่องแม่
ตรงนี้ที่เปนอนเนี่ย
นี่ไงจะลงบวกนี้หรือว่าจะลงตรงนี้
เอาไปไปบวกมันก็ได้
นี่แม่บวกสอมนี้ไหม
บวกเลยบอก อุ้ยตรงที่เขาขายกล้วยทอดเป็นไหมแม่ที่ว่าอร่อยอร่อย
ที่เขาไม่ได้จอดซื้อนะบ่ค่ะ
คนละหม่อง นี่นี่นี่ลงตรงนี้ค่ะ
เอาแล้วนี่
กิ้งกิ้งลงเลยค่ะ กิ้งลงเลย ระวังนะคะ ระวังนะคะ เขาปลาหาน้องใหม่ก่อน
คืนแล้วว่างจะฟ้องเหรอ
กิ้ง กิ้งลงเลย สวัสดีจ้า
ได้
สวัสดีจ้า
เต้นเขาอยู่ใส่อ่ะ แต่อ่ะ
จะเป็นตะไคร้
ดีค่ะ
ใส่อะ
เอาบ่ทันแล้วอยู่ แม่มาดิจ้ะ บ่ทันแล้วอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปซอย
บ่เห็นหัวลูกเอาคืนนี้กล้องอ่ะบ่เห็นหัวเออเดี๋ยวมันจม
แม่สวัสดีจ้า
เอายำปลากระป๋องให้แม่ แม่สุภาพ
ไปซอยย่ายไป
เอาเป็นอีหลาก็เป็นซ้ำนั่น
ไปซอยย่ายเร็ว
แสดงว่ามันล้มเนี่ย ไม่มีอะไรกิน แสดงว่าล้มเพิ่นเลยเอาลงไว้ซ้ำนี่ ไปไหมล่ะ
ได้เหรอบ่ค่ะ
แล้วแล้วไปยกขึ้น
แม่ต้องไปหาเต็นท์แล้วแหละ แสดงว่ามันคนสวดไปไปไปนั่งเลาะหาเต็นท์กัน
เอาไปใส่ห้องยางไหม
ไปว่าต้องอยู่ข้างลำโพง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปทางไหนอ่ะเห็นแล้วบ่เต้น
แม่ยักไปทางลำโพง
อ่า อ๋อไปหาเต้นแม่ติ๋ม
เอาของไปวางก่อนลูกไปไหน เฮ้ยแต่ว่าเห็นอยู่ตรงไฟ หลังเต็นท์เขียวๆแม่นบ่
เอาเอาเห็นบ่เนาะบัดนี้
แม่อยู่หลังรถปั่นไฟวะ บังอยู่หลังย่างเข้าไปหลังเต็นท์ฮักแพงเนี่ย
เต้นเขียวๆนั่นบ่
มันมีสองเต็นท์เขียวๆวางตั้งน้ำกันไปลูก แม่แม่ หลังเต็นท์นี่แม่นบ่ไปเบิ่งเนาะ ว่าคนละนัก
ข้อยก็สิวางแล้วล่ะอือ โอ้ เอาบ่แม่นบ่
บ่แม่นมันต้องอยู่ฝั่งทางนี้เพราะว่ารถล่างอยู่นี่
แม่แม่ บ่ต้องหาดอกเต้นอยู่นำกันโลด
ย่างไปทางหลังผมแม่ทางหลังมันมีเต็นท์อีกอยู่ไหม
อันนั้นก็มีด้วยนั่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสี
อาถือเอาเดี๋ยวสิไปหาให้
ของผู้ใด ไปไปนั่งแม่สิไปเอาขึ้นให้
หัวต่ำ
เดี๋ยวจะเฝ้า
อุ้ยหัวต่ำ
อย่าเฝ้าเอาสาบ อันเพิ่นเฮ็ดจังไดวะยกบ่ เอาคือยกบ่เป็นเหรอ
โอ้ยเย็นละ
ฮะ ยกจังไดฮะค่ะ
ตากพัดลม แม่ <laughs> หนูต่ำเล็กว่างั้น
เออเต้นเตี้ยอะไรตามเล็กพะนะ
เขาคือจะแม่นปลูกยังเฮ็ดบ่เป็น
ให้เขาไม่เฮ็ดให้ ว่าฝนอันมันล่มมากมันหันเขาเลยเอาเอามันลง
ต้องหาพี่หอมกันนะ
อยู่ไสอยู่
อ๋อฟุกแม่ขึ้
เบิ่งเต้นหนู
ฟุกแม่ขึ้นฮอดแล้ว
เตี้ยบ่คะ
เขามาเร็วนี่ค่ะฟุกแม่
ตามพนมค่ะ
วันนี้พี่หอมรู้ใจมากเลย เอาเปลที่นอนลงไหมคุณแม่
ใส่
นี่เลยข้างหลังเออ แม่ก็จะนอนไปเลยเลยบัด
ให้ลูกนอนนำ
ใจนอนเสียงไหลเรือไหลเรื่องขนอน
อ้าวอ้าว
แต่เมื่อคืนแบบหนูหลับแบบง่วงบักคักอะ
เอาฟุกไม่รับโทรศัพท์แม่
อยู่กับผู้ชายหรือเปล่า มันอยู่กับผู้ชายหรือเปล่า
เบิ่งอัน คือจั่งมันล้มนี่ล่ะค่ะ
นี่ไม่รับเลยนะ โอ้เข้าห้องน้ำอยู่
ประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ นี่ รุ่งอรุณ ประหยัดเพิ่มพูนรายได้ <laughs> หนูร้องได้
เขาคุยเห็นเห็นเต้นแล้ว อาคลิปนี้แม่ติ๋มก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันนะคะ ถึงงานแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เทิงของฮักแพงนำฮักแพงลำเพลิน Official แล้วก็ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official เพื่อที่ว่า สิบ่ได้พลาดคลิปกะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งปิ๊งปิ๊งนำเลยค่ะ
อ้าวกิ่งมันจะใส่อะไร
ขอบคุณค่ะ อ่ะปิดคลิปลูก
อ่ะปิดแล้วบ่ค่ะ
ปิดเลยปิดเลย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย